ตาม
สวัสดีพ่อ อ่าดำแล้วเนาะ
ค่ะ
อ่าตอนนี้เราก็มาอยู่กับบ้านพ่อพุทธ
ครับแดงมีสิริ
อ่าแดงมีซีริชื่อพ่อนามคุณพ่อนะ
<laughs> ชื่อแม่ชื่อพ่อชื่อพ่อชื่อแม่แดงชื่อพ่อ
อ๋อเอานามคุณพ่อแม่ครับอันนี้หลังจากเมื่อกี้คลิปที่แล้วเราคุยเรื่องขี่เรื่องงัว
สิริ มีนี่ชื่อแม่ เรื่องตัววัว
อยากอยากมาดูเรื่องหลังจากมันขี่ออกมาหลายๆเนี่ยพ่อมีวิธีการจัดการยังไงดึง ครับ
ขี่ออกมาได้หลายนี่พอพอถึงยามนาเขาเรียกเขาเรียกน้ำนี่เขาจะซื้อพอมาซื้อพ่อไป ใส่สวนมันใส่นา
อืม อืม
ขายกระสอบปุ๋ย
กระสอบแบบไหนกระสอบไอ้
กระสอบปุ๋ยเองนี่ กระสอบปุ๋ยที่เขาใส่ปุ๋ยมาขายนั่นน่ะ
นี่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 
อันนี้นี่นี่นี่
ซุปนี่เนาะ
ค่ะค่ะ
อันนี้
ใช่ไหม
เนี่ย
อาหารถุงอาหาร
ถุงอาหารเนี่ยเนาะ
จ้าค่ะ
อันนี้ถุงอาหารกระสอบปุ๋ยถ้ามากรอกเอาเองยี่สิบบาท
มากรอกเองยี่สิบบาท
ถ้ากรอกให้ยี่สิบห้าบาท
กรอกให้ยี่ห้าบาทกับ
กรอกให้ยี่สิบห้าบาท ถ้าเป็นรถอีแตน รถอีแตนเมาเองเอารถละพันสอง
เต็มได้แต่เขาจะใส่แค่ไหน
เดี๋ยวจะใส่ได้เดี๋ยวจะเหยียบได้แต่อย่าให้มันใหญ่นักถ้าใหญ่นักก็ว่ากันอีกราคาหนึ่ง
อ๋อ <laughs>
อันนั้น ขายคือเขาซื้อไปใส่ไร่ใส่นากันเต็มเลยก็เอาออกทุกปีนี่เดี๋ยวก็เอาแมคโครมาเอาออกอีกเอากองไว้ต่างหากเดี๋ยวก็มาซื้อนะ
อืม อืม เอาเข้ามาเดี๋ยวจะถามไงที่ผ่านมาเพาะขายได้ปีละจะ
เมื่อปีกายนี่เดี๋ยวจำเพาะชิงว่านี่สองหมื่นกว่าบาท
ประมาณเท่าไหร่ พอกินว่าสองหมื่นกว่าบาทโอ้ไม่ใช่น้อยเนาะ
นั่นเนี่ย
มันขนาดนี้ไหมที่มองเห็นประมาณนี้ไหม
ผมมองเห็นขนาดนี้ประมาณไม่ต่ำกว่าโอ้ นี่ หกตุ๊กตุ๊กขึ้นนี่
อันนี้ไม่ได้พอครึ่งหรอก
อะไรนะ
หกหกรถตุ๊กตุ๊กขึ้น
รถหกตุ๊กตุ๊กเนี่ยที่มอง
เนี่ยหก
หกรถตุกตุก
เห็นนี่เนาะ
หกรถอีแตนน่ะรถอีแตนน่ะ
ตุ๊กตุ๊ก ตุ๊กตุ๊กก็ประมาณหกพัน
นู่น
อันนี้
เจ็ดพัน
เนี่ยอันนี้คันนี้ วัดแวนก็มีคือเอาเจ้าออกได้
อ๋อไปรวมอันนู้นอีกอีกคอกหนึ่งเนี่ย
เอาออกได้ ในในแม่แบบนี้เนี่ยของไว้ต่างหากตรงนี้ได้
ค่ะอันนู้นอันนู้นของนึงต่างหาก อันนี้อยู่ตรงนี้ค่ะอาจารย์
จะย้ายเรื่อยไงเราจะย้ายเรื่อย
อ๋ออันนี้มันแห้งแล้วประมาณนั้นเนี่ย
เนี่ย มันแห้งเรื่อยย้ายมานี่
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกับพร้อมรอยแห้งจังหน่อยก็พร้อมที่จะขายไอ้ไอ้อันนี้ก็มากลัวได้
อันนี้ อันนี้ คือ คือเขามาซื้อนี่
ค่ะ
อ่า
ยังไงเขาก็เขากวดเอาเองเขาก็ออกไปเรื่อยเลย
อ่า นี่ก็พ่อขายทุกปี
ขายทุกปี
อ่าถ้ามาถ้ามาช่วงนี้ก็อยากได้แห้งๆก็มาขูดเอาเลย
ขาย อันนี้
ใช่ไหม
ขายขายทุกปีแล้วก็สวนมันทำทำมันยี่สิบไร่นี่ก็ไปใส่
ของพ่อก็ไปใส่เอง
ใส่เอง
เอาไปเออไม่ต้องไปซื้อปุ๋ย
เอาเอาโรยโรยแตนไปใส่อันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยซื้อหรอกเอารถแตนใส่ไปใส่สวน
อ่า แสดงว่า
อันนี้
ก็ได้ปีละประมาณสองหมื่นสามหมื่น
สองหมื่นนั่นแหละสองหมื่นสองหมื่นกว่าหรือว่าไม่ถึงบางตัวแต่ปีนี้คนซื้อมากซื้อน้อยนะ
แต่ขี้งัวแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆเอามากองมากองมากองใช่ไหม
กวดออกมากวดไปจะข้อก็ติดต่อมาเรื่อย
อ่าแสดงว่าแล้วก็
ติดต่อมาเรื่อยเลย
อ่าแล้วก็เป็นผลผลิตก็ได้จากการเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวก็ได้เป็นปีละ
นั่นแหละการเลี้ยงวัว
ปีก็หลายตัวสี่ห้าหกตัวแม่
นั่นแหละ
ปีนึง
อย่างอย่างน้อยเดี๋ยวปีปีกายเดี๋ยวหกเจ็ดแปดเก้าปีกายขายไปสิบกว่าตัวนะ
ขอก
นี่
ครับปีกายขายสิบกว่าตัวตัวละสองหมื่นตัวสองหมื่นกว่าก็มี
ตัวละสองหมื่น ก็ประมาณสองแสนประมาณขี้ขี้เลก็ปีละสองแสนงัว
จะน้อยที่ใหญ่เนี่ยสองสองแสนตัว อันเนี้ยอันเนี้ย
ขี้อันนี้ประมาณสองหมื่นกว่าบาท
อันเนี้ย
ก็กลายเป็นรายได้เสริมกัน
รายได้เสริมพออยู่ได้อันเนี้ย
แต่สรุปว่าถ้าจะมาก็มา มาตอนไหนก็ได้
ตอนไหนก็ได้
ใช่ไหมตอนเย็นๆตอนเพราะว่าหลังเลิกงานพ่อก็จะกลับจากสวนแล้ว
นั่นแหละนะตอนแรก
ก็มาเอางัวเขาคอก
ยิงแต่ตอนเย็น ตอนเย็นตอนไอ้เลยยิงอยู่ดี
นะสักห้าโมงเย็น
ห้าโมงห้าโมงเย็นนี่จะอยู่บ้านอยู่เลยเสมอจะได้
อ่าเพราะนั้นก็หามาซื้อได้อยากได้
เนี่ย
สักกระสอบสองกระสอบสามกระสอบก็
ถ้า
เอารถมอเตอร์ไซค์มาเอาเลย
เป็นเป็นคนนิสัยอย่างนี้นะ
ครับ
ถ้าเอากระสอบสองกระสอบไปใส่ต้นไม้เราบ้านไม่ต้องซื้อ
อ่าครับ
ให้ฟรี
ให้ฟรีเลย
นี่
ถ้าอย่างอาจารย์จะเอาจักสองกระสอบนี่เอาไปฟรีเลย
ครับ
ทั้งทุกคนไม่ใช่ให้คนเดียวแต่อาจารย์ใครก็ได้กระสอบสองกระสอบนี่
อ๋อ
ถ้าไม่พอสิบยี่สิบนี่ให้ฟรี ปิกอัพมารถเก๋งมาใส่ท้ายรถเก๋งไปใส่ของใส่ต้นไม้ใส่
อืมโอ้ใจดีใจดีนะพอบอก สองสามกระสอบมาเอาฟรีได้มาขอ
ฟรีได้ฟรีได้ไม่มีปัญหา
โอเคก็บ้านพ่อก็อยู่นอกจากอ่าวัดไม่ก่อตรงมาเนาะสักโลนึง
คือ คือคือถ้าแยกแยกโรงเรียนใหม่กลอเลยถามว่า บ้านตาพุดเรียกขวัญนาคอยู่ตรงไหนเขารู้จักหมดผู้ในอำเภอโนนสูงนี่
โอ้ แต่พูดเพลงอยู่เลยทำไมเป็นคนความจำ
อาจารย์เนี่ย
นั่นเนี่ย
ไม่เคยเลย
ตาพุดหมอเรียกขวัญนาคเขารู้จักหมดเลย
ตาพูดหมอเลยกูนาค
นี่ตาพุดหมอเรียกขวัญนาคเขาหาง่ายดี
ค่ะ
โอเคครับ <laughs> โอเคครับอยากเอาพ่อมีเบอร์โทรศัพท์ไหม
เนี่ย มี
อ่าบอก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 เพื่อนบอกคนเข้าใจ
ศูนย์แปดเจ็ด เก้าหกสาม หนึ่งสองหกแปด
อืมมาซื้อมาหา
เนี่ย
บอกชื่อได้
ขี่งัวชื่อชื่อ
เนี่ย อยากต้องการฉี่งัว งัวเจ็บท้อง
อ่า
ออกลูกไม่ได้ต้องการหมอทำคลอดมาติดต่อได้โทรมาตามนั่นแหละ
อืม
นะแต่
พ่อพุธ
งัวเจ็บท้องนี่อย่าให้นานเกินน้ำคร่ำแตกอย่าให้เกินชั่วโมง
อืม
ถ้าเกินชั่วโมงมันไม่ค่อยรอดมันจะตาย
งัวตายแม่ตายหรือลูกตาย
แม่
ลูก
บางทีตายทั้งแม่ทั้งลูกบางทีตายแต่ลูกลูกมันจะคอออกไม่มันไม่พนมคอพับ
อืม อืม
ตีนออกตีนเดียวนี่
อืมโอเคครับ
ช่วยได้ หมดลูกออกไอออกนี่หยิบได้หมด
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณพ่อพุทธเอ่อพ่อพุทธจงเอ้ย
เออพอพูดเข่งแดงมีสิริ
แดงมีสลิ
อาจารย์
อยากได้งัวอยากได้ขี่งัวงัวก็ขายขี่งัวก็ขายแต่สองสามกระสอบเนี่ยมาขอได้ฟรี
ได้ฟรีไม่หวังนก
ก็ก็พ่อพุทธบ้านไม่กอขอเบอร์โทรศัพท์อีกทีครับ
อ่า
ศูนย์แปดเจ็ด เก้าหกสามหนึ่งสองหกแปด
โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับพ่อครับ
โทรตอนไหนโทรได้หมด
ครับจะเว้นเวลารับ สุดท้ายอามานั่งนี่นี่เพราะเพราะจะต้องมีอะไรไปเซ็นไหมนั่งร่มๆมาคุยชีวิต
<laughs> อ่าเอาเอาจะสัมผัส
ชีวิตส่วนตัว
อ่าเอาเอาอาจารย์
ชีวิตทุกคนเมียทุกคน อะไรเนี่ย
เนี่ยสองใจแล้วหนึ่ง
โอเค พอแล้ว
ลูก
นั่งอ่าน
ลูกหกยังอยู่หมด
เดี๋ยวเราก็ดู แสง